ปกติแล้วนะครับเรามักจะเห็น 2 แบรนด์คู่กัดตลอดกาลอย่าง Samsung และ Apple ออกมาแข่งกันในเรื่องของสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือเทคโนโลยีฟีเจอร์ต่างๆ แต่คราวนี้ทั้งคู่กลับมาแปลก เพราะ Samsung เตรียมอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้กับสมาร์ททีวีตั้งแต่รุ่นปี 2018 ถึง 2019 ให้สามารถใช้งานแอปดูหนังสุดฮิตของฝั่ง Apple อย่าง iTunes Movie และ AirPlay 2 ได้สำหรับสมาร์ททีวีทั่วไปนะครับ ปกติจะรองรับการใช้งานแอปดูหนังทั่วไป ที่มีให้ใช้ทั้งบน Android และ iOS อยู่แล้ว อย่างเช่นพวก Netflix iFlix Prime Time YouTube อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับแอปเช่าหรือซื้อหนังอย่าง iTunes Movie and TV Shows ก็จะมีให้ใช้เฉพาะกับอุปกรณ์ของฝั่ง Apple และ Windows PC เท่านั้น แต่เร็วๆนี้ผู้ที่เป็นเจ้าของสมาร์ททีวี Samsung ที่เปิดตัวตั้งแต่ปี 2018 ถึง 2019 จะสามารถดาวน์โหลดแอป iTunes Movies และ TV Shows มาติดตั้งในเครื่องเพื่อดูหนังและซีรีส์หลากหลายเรื่อง ซึ่งมีความคมชัดสูงสุดถึงระดับ 4K HDR เลยทีเดียว นอกจากนี้ยังใช้งานร่วมกับฟีเจอร์อื่นๆของทีวี อย่าง Bixby และ Search เพื่อค้นหาหนังด้วยเสียงไม่ต้องพิมพ์ให้เมื่อยมืออีกด้วย นอกจากนี้นะครับเหล่าสมาร์ททีวี Samsung ที่ได้รับการอัปเดตเฟิร์มแวร์แล้ว ยังจะรองรับการใช้งาน AirPlay 2 ทำให้เราสามารถส่งสัญญาณไร้สายจากอุปกรณ์ Apple มาที่ทีวีได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลง รูปภาพ วิดีโอ หรือจะใช้ตัวมือถือ iPhone เพื่อบังคับการทำงานของทีวีแทนรีโมทก็ยังได้ ใครที่เป็นเจ้าของหรือกำลังเล็งซื้อสมาร์ททีวีสักเครื่อง และยังใช้งาน iPhone อุปกรณ์อื่นๆของ Apple ไปด้วย ก็เตรียมรอรับประสบการณ์ใหม่ๆ บนหน้าจอที่ใหญ่กว่าเดิม แถมชัดกว่าเดิมบนสมาร์ททีวีของ Samsung กันได้เร็วๆนี้ครับ